โหกล้องหน้ารถผมแม่งโคตรเบลอแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เราหลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่าวินัยมาตลอดเลยนะ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย เมื่อก่อนอ่ะผมเคยเข้าใจว่าการมีวินัยคือการแบบทำงานทำงานทำงานออกกำลังกายออกกำลังกายขยันแบบสุดๆเลย แต่ความจริงคือวินัยอ่ะมันแปลว่าทำสิ่งที่ควรทำแม้เราไม่อยากทำมัน ซึ่งปกติแล้วเราจะชอบไปตีความเรื่องนี้ว่าทำงานแม้ยังไม่อยากทำหมายความว่าเราต้องออกกำลังกายแม้ยังไม่อยากออกหลายครั้งมันทำให้เราหักโหมแล้วก็แบบทำงานกันบ้าบอคอแตกหรือออกกำลังกายกันบ้าบอคอแตกมากเกินไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว อย่างที่พูดเมื่อกี้วินัยมันไม่ได้หมายความอย่างนั้นเลย มันหมายความแค่ว่าทำในสิ่งที่ควรทำแม้ไม่อยากทำมันอาจจะหมายความว่าทำงานแม้ไม่อยากทำเพราะเราควรทำออกกำลังกายแม้ยังไม่อยากออกเพราะว่าควรออก แต่มันก็หมายถึงเราควรที่จะพักผ่อน แม้จะอยากทำงานอยู่ด้วย ควรจะพักผ่อน แม้จะยังไม่อยากพักผ่อน แต่เราควรพักผ่อนแล้ว ร่างกายบอกให้พักผ่อนแล้ว เราทำงานมาหนักมากพอแล้ว เขาได้บอกกันไงว่าวินัยเป็นขั้นสูงสุดของการรักตัวเอง เพราะมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำงานทำงานทำงานครับ มันแค่แปลว่าคุณต้องทำสิ่งที่ควรทำแม้จะยังไม่อยากทำมัน ซึ่งนั่นอ่ะมันรวมไปถึงการพักผ่อนด้วย แค่นั้นเลย